เป็นหมอดูต้องดูแม่นๆด้วย แต่แซร่าชับผมถ้ามูมีดูตัวใหญ่เนาะขอบคุณค่ะพี่ดี ห้านาทีจะพีเคลยตื่นเช้ามาน้องเธอต้องลืมตารุกมาเต็นฮะลืมตารุกมาแปลงฝันไม่ถึงไงเน็ตไม่เถียดดีเลย แ่พี่ใครนูจบไหมหลับตูก็ได้พี่เจ็บเจ็เจ,จำนึกว่าผมตุกไม่พี่เน็ดค้างเมื่อกี้สัญญาณสัญญาณเนตุกพี่ใครครับผมไปนอนก่อนนะได้เลยค่ะนอนเลย เจ็บๆๆน้อเน็ตผมไม่มีเหมือนกันสัญญาณค้างทีค้างประมาณสิบที นล้งไม่สอยลงมาไม่ถึงสัญญาณค้างใช่ไหมต่อสอยลงมาไงไลจะเลยจะหนึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน ผมขึ้งมาเองหมายถึงอะไรอะคะพี่โดนมืดไปปะอยู่กันแบบมืดมืดไม่มืดใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้อยู่นานเดี๋ยวกลัวมันจะแบบ เค่รู้ว่ามันจะกลัวตาไปหาถ่ายจุ๊ดซีนดีกว่าหาซื้อชุดก่อนประเด็นก็คือต้องลดนําหนักให้ได้ก่อนชอบเก็บถุงสรุปเขาส่งจริงๆใช่ไหมพี่เดีวยวก็จะเก็บ รอดูอ่างไหวดิวถ้าสมุูช่างทาาบ้างนะถ้าเขาไม่ว่างก็อดคือต้องลดคงจะมีความสวยให้ลดลงบ้างมีแต่เพิ่มขึ้นค่ะความสวย มันจะเพิ่มขึ้นเกได้ได้มืหมอ แค่นี้ก็ทำหยุดหลงหมดแล้วค่ะโอ้ยไม่ขนาดนั้นค่ะพโดนไม่ขนาดนั้นเดอ้อไม่เห็นจะมีใครมาหลงเลย เดี๋ยวรอขนหลงเข้ามาก่อนค่ะจะมีใครหลงไหมทาไมหน้าผากนูนเฉนลียววันเนี้ยปกติมันไม่ได้นูนขนาดนี้พี่เมื่อกนมันก็ไม่ได้นูนขนาดนี้ะ่ะกินไปตอนไายสามนะคะพี่ตอนนี้หิวเวอร์หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวแต่จะสามทุ่มแล้วกินไม่ได้ละ ถ้าเราจะผอมเราอย่าเอาเร,อเรื่องกินเป็นใหญ่ต้องผอมต้องผอมต้องผอมไม่กินหนึ่งถึงก็ลดได้เองครับเนาะเพราะว่าดึงๆึงมันเป็นเวลาหลับเวลานอน กินเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนน้องไม่กินซ่าห้องกำลัง,งด,ดีต้องออกกำลังกายเร่งจะได้ผลใช่ต้องทำทุกอย่างครูคูไปในทั้งกินไวทั้งออกกำลังกายทั้งกินอาหารเสริม ผิวจริงจังมากการคืนเรามันกินแล้วนอนน้าไงจะไม่เขาค่ะผิวก็หาผลไม้กินไดไ้ไม่กินแล้วคะ่ะพี่อดดีกว่ายอมอด อยากกินผุนเรียนอ่ะเคยให้หานกินแล้วคะทค่เราค่ะายแก้มังกรมะละกอสับปะรดแม่แต่แก้มังกรกินแล้วสวยเอยไม่ใช่กินแล้วสวยกินแล้วหอม กำลัาจะอ่านตาสวยมากคิดแล้วหอมทุเรียนทุเรียนคิร่าอ้ว,วนแต่ชอบชอบที่มากคอมมอนทองครับใช่คอสักสิบลูกใครจะรีวิวให้อีกหนึ่งนาทีพีเคแล้วเขาขึ้นไลนยย์เนี่ย